กราบสวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆทุกๆท่านครับ วันนี้ก็มีพระ บ้านมาให้พี่ๆท่านทุกท่านได้รับชมเหมือนเดิมนะครับ อันนี้ตามคำเรียกร้องนะครับ มีพี่ใจดีปิดไปแล้วนะครับ พระชัยหลังช้างชุดนี้มี5องค์ ขอบพระคุณพี่ๆทุกๆท่านที่ทักเข้ามาสอบถามด้วยนะครับผม ขออนุญาตเจ้าของพระนะครับ มีพี่ปิดไปแล้วเมื่อวาน5องค์เลยนะครับ มีคนถามเข้ามาเยอะนะครับ แต่ว่าราคา มัน ราคาค่อนข้างขยับขึ้นนะครับ ตอนนี้ หาค่อนข้างยาก มาชมเหรียญที่ยังไม่ได้มีเจ้าของกันนะครับ องค์แรกเลยครับ พระสังกัจจายครับ ออกวัดปราสาทบุญญาวาสปี06นะครับ สวยๆครับ สภาพสวยๆ ก้นเรียบ เอา350รวมส่งครับผม องค์นี้ ต่อไป พระในกรอบแล้วกัน สวยมากครับองค์นี้ยังไม่ได้ผ่านการใช้งานเลยนะครับ ผิวไฟลุงๆผิวไฟเดิมๆแดงๆเลยนะครับ หลวงปู่ อันนี้เป็นเหรียญอายุยืนนะครับ หลวงปู่บุญหนานะครับ พระสายพระป่านะครับ ดูสีผิวครับ สวยสุดคมชัด หลวงปู่บุญหนา ธรรมทินโน สกลนคร วัดป่าโสติผล พระสวยๆครับไม่ผ่านการใช้งานเลย พร้อมเลี่ยมกรอบพลาสติกกันน้ำพร้อมขึ้นคอเลยครับ องค์นี้เอา250แล้วกันครับพี่250นะครับองค์นี้ ต่อมาเป็นเหรียญเม็ดแตง เล็กๆ หลวงปู่ไมอินทศิริ องค์นี้ น่าจะเป็นอัลปาก้า กะไหลเงินนะครับ เมตตาค้าขาย โภคทรัพย์นะครับ มหาโภคทรัพย์ วัดป่า หนองอะไรเนี่ย หนองข้างคาวเหรอครับ อำเภอกู่แก้วจังหวัดอุดรนะครับ สภาพสวยๆครับ เอา150รวมส่งนะครับพี่ๆเหรียญนี้ นี่เป็นพระประจำวันเกิดนะครับของพระธาตุพนม นี่ด้านหลังเป็นพระประจำวันเกิดวันพฤหัสนะครับ เหรียญกะไหลทองลงยาสีส้มนะครับ พระธาตุพนมวรมหาวิหาร ไม่แน่ใจนะครับว่าออกปีไหน เอา130รวมส่งครับพี่เหรียญนี้ นี่ องค์นี้เป็นพิมพ์พระพุทธนะครับ เป็นพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์นะครับ ที่ยโสธรนะครับ เป็นเนื้อทองแดงรมดำเดิมๆเลยนะครับ นี่ หลวงพ่อเจ็ดกษัตริย์นะครับ อันนี้หลวงปู่สอนะครับ ปลุกเสก พระสวยนะครับ เหรียญทรงหยดน้ำเนื้อทองแดงรมดำ เจดีย์พระพุทธสิริสัตราช วัดบ้านหนองแสงยโสธรนะครับ ปี42นะ สภาพก็จะมีคราบหิ่งๆนะครับ พระผมได้มาจาก เป็นพระบ้านๆนะครับ เอา250นะครับเหรียญนี้ เอา250ครับพี่ มีผิวเปิดนิดหน่อยนะครับ ต่อมาเป็น หลวงปู่สมชายทิตวิริโยนะครับ วัดเขาสุกิมนะ เนื้อทองแดงรมน้ำตาลนะครับเหรียญนี้ เช็ดกล้อง สภาพสวยๆนะพี่ เป็นมังกรคู่ กล้องโลก101รออน่าจะ101นะครับ เพราะท่านเป็นบ้านท่านเกิดอยู่ที่จังหวัด101นะครับแถวบ้านผมนี่เอง ตรงนี้เขียนว่าอะไรเนี่ย น่าจะมีนาคม43นะครับตรงนี้ เนี่ย สภาพสวยๆครับ เอา150นะครับเหรียญนี้150นี่ เหรียญสวยครับเหรียญนี้หลวงพ่อวัดไร่ขิงกะไหลทอง วิงวิงเลย สภาพยังไม่ได้ผ่านการใช้งานนะครับ นี่ สวยๆ หลวงพ่อวัดไร่ขิง สามพรานนครปฐม เอา130นะครับพี่เหรียญนี้130เนี่ยองค์นี้ผมชอบนะครับนี่องค์นี้เดี๋ยวผมเอาให้ดู ส่วนตัวผมชอบนะครับ เป็นพระพุทธหล่อนะครับมีอุดกิ่งนะครับ กิ่งยังวิ่ง อยู่นะครับ นี่ ดูครับ ก็จะ มีคราบหิ้งหน่อยนะครับ พระผมได้มาผมก็เก็บนะครับไม่ได้ทำความสะอาดไม่ได้ลงไม่ได้ล้างอะไรเลยนะครับ นี่ดูครับ หลวงพ่อดำ วัดช่างเหล็กนะครับ ศิษย์สร้างรุ่นหนึ่ง ปีอะไรเนี่ย น่า จะปี37นะครับพี่ๆ สภาพสวยครับ นี้เป็นคราบเบ้านะครับ ขาวๆ สวยนะครับองค์นี้พี่ๆ เอา250รวมส่งครับองค์นี้ ด้านล่างอุดกิ่งแบบนี้เลยนะครับ กิ่งยังวิ่งดีๆอยู่นะครับ สุดท้ายของวันนี้ เป็นเหรียญพระพุทธนะครับ เหรียญทองแดง พระเดิมๆเป็นพระแท้ดูง่ายนะครับ หลวงพ่อโต ก็จะมีคราบหิ้งหน่อยนะครับ วัดพระโต จังหวัดศรีสะเกษปี 2543 สภาพสวยๆนะครับ พระแท้ดูง่าย องค์นี้เอา 170รวมส่งแล้วกันครับพี่ๆ นี่ก็หมดไปแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ต้องขอบพระคุณพี่ๆทุกๆท่านมากๆนะครับ ที่ทักเข้ามาสอบถามกันพูดคุยกันนะครับ สนใจองค์ไหนหรือว่ายังไงก็ทักเข้ามาสอบถามได้นะครับพี่ๆ ยังไงก็ฝากกดติดตามช่อง YouTube ช่องเล็กๆช่องนี้ด้วยนะครับ ขอบพระคุณมากครับผม สวัสดีครับ